ผลจากคำพิพากษาของศาลปกครองจังหวัดยะลา กรณีการสวมฮิญาบในโรงเรียนอนุบาลปัตตานีที่เป็นโรงเรียนวัดหรือที่ธรณีสงฆ์นั้น มีข้อสังเกตอยู่2อย่าง ข้อที่ 1 ตุลาการศาลปกครองสูงสุดคนหนึ่ง เคยเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และมีความเห็นสอดคล้องกับคำพิพากษาศาลปกครองยะลา ดังนั้นหลายๆท่านก็อาจจะมองไม่ออกว่าจะชนะคดีนี้ได้อย่างไร แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยขอให้ดูซาอุดิอาระเบียเป็นแบบอย่าง ที่เขาสามารถรักษาจารีตประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาไว้ได้ เขาทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ขอให้ทุกท่านระดมสมองหาทางชนะคดีด้วยจารีตประเพณีวัฒนธรรมไทย ข้อที่ 2 ความจริงแล้วรัฐธรรมนูญคุ้มครองเสรีภาพบริบูรณ์โดยไม่มีข้อจำกัดเฉพาะในการถือศาสนาเท่านั้น การจะถือศาสนาหรือไม่ หากถือจะถือศาสนาใด นั่นเป็นเสรีภาพบริบูรณ์ จึงเป็นเสรีภาพชนิด absolute ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมีเสรีภาพนี้เพียงชนิดเดียว ฟังให้ดีนะคะ เสรีภาพชนิดเดียวที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองก็คือการถือศาสนาเท่านั้น ส่วนเสรีภาพในการปฏิบัติ นะคะ หรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตนมีข้อจำกัด ไม่ absolute ข้อจำกัดที่ว่าคืออะไร จะต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย และไม่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของรัฐ และไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมีอะไรบ้าง มาตรา 50 บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บ 2 ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บ 3 ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วงเล็บ 4 เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ วงเล็บ 5 รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ วงเล็บ 6 เคารพ และไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม วงเล็บ 7 ไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ วงเล็บ 8 ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ข้อ 9 เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ ข้อ 10 ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ มุสลิมกลุ่มนี้ ที่เรียกร้องการคลุมฮิญาบในโรงเรียนวัดนี้ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ข้อไหนบ้าง ข้อ 3 ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในเมื่อโรงเรียนมีกฎของโรงเรียน และมีระเบียบการแต่งกายจากกระทรวงศึกษาธิการ ออกมาอย่างชัดเจน แต่ก็ยังฝ่าฝืน ยังคัดค้าน ยังรุกเร้า ยังรุกรานที่จะเอาตามที่ต้องการให้ได้ ข้อ 3 นะคะ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้อ 6 เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม โรงเรียนอนุบาลปัตตานีใช้กฎระเบียบการแต่งกายนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2510 และมีการออกกฎระเบียบการแต่งกายตามกฎหมายรัฐธรรมนูญถูกต้อง แต่มุสลิมกลุ่มนี้กลับละเมิดและไม่เคารพเสรีภาพ และก็สร้างความวุ่นวาย สร้างความแตกแยกในสังคมของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีมาเป็นเวลาหลายปี 2 ข้อแล้วนะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 3 นะคะ ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม เครื่องแบบการแต่งกายของโรงเรียนอนุบาลปัตตานี มันคือมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนในโรงเรียนอนุบาลปัตตานี มุสลิมกลุ่มนี้ได้ ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอยู่ถึง 3 ข้อ คำถามต่อทุกท่านนะคะ ข้อที่ 1 การรุกรานที่ธรณีสงฆ์ ที่มีกฎระเบียบตามรัฐธรรมนูญมา 50 ปี ด้วยการกดดันพระ และโรงเรียนที่จะแต่งตัวตามหลักศาสนาอิสลามในโรงเรียนวัดนั้น มุสลิมกลุ่มนั้นทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่พลเมืองหรือไม่ ข้อ 2 การดึงดันจะสวมฮิญาบในโรงเรียนวัดที่มีกฎระเบียบให้ปฏิบัติตามมา 50 ปี และทุกคนก็อยู่กันอย่างสงบสุขสันติมาโดยตลอด จนกระทั่งมีมุสลิมกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งแหกกฎ โดยอ้างหลักศาสนาอิสลามในโรงเรียนพุทธ ถือว่ามุสลิมกลุ่มนี้ได้ทำลายความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีงามหรือยัง ดิฉันขอความร่วมมือจากทุกท่านช่วยกันพิจารณาประเด็นต่างๆต่อไปนี้นะคะ จารีตประเพณีวัฒนธรรมที่รัฐธรรมนูญอนุญาตให้ชุมชนใช้ตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปัจจุบัน ขอให้นำมาใช้กับวัดให้ได้ เมื่อมุสลิมต่างๆ เขาใช้สิทธิ์อันนี้กับกองทุนหมู่บ้าน กับวิถีชีวิตชุมชนของเขา เราเองต้องนำมาใช้ร่วมกับโรงเรียนวัดของเรา ข้อแตกต่างระหว่างชาวพุทธกับมุสลิมก็คือมุสลิมจะทำเพื่อมุสลิมเท่านั้น แต่ชาวพุทธเราถูกสอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงทำเพื่อทุกคน คิดเพื่อทุกๆคน แต่กรณีนี้เป็นการรักษาพื้นที่ของโรงเรียนวัด ในพระพุทธศาสนา ท่านจะต้องนำรัฐธรรมนูญปี 2540 เรื่องจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนมาใช้ร่วมกับกฎหมายอื่นๆด้วย ข้อที่ 2 หน้าที่พลเมืองที่มุสลิมกลุ่มนี้ได้ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่พลเมืองถึง 3 ข้อ ให้นำมาพิจารณาด้วย ข้อสุดท้ายข้อที่ 3 เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะคะ ฟังให้ดีเรื่องนี้สำคัญ คุ้มครองในเรื่องการนับถือศาสนาเท่านั้น ไม่ได้คุ้มครองในวิธีการนับถือ นั่นหมายถึงว่า รัฐธรรมนูญอนุญาตให้ทุกคนนับถือศาสนาใน 5 ศาสนาที่รัฐบาลคุ้มครองได้ตามเสรี แต่ว่าวิธีการอย่างเช่นนะคะ คุณจะละหมาด คุณก็ต้องละหมาดไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน เสียงละหมาดของคุณจะต้องอยู่ในมัสยิด ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน เพราะการละหมาดนั้นถือเป็นวิธีการนับถือหรือวิธีการปฏิบัติตามศาสนาของคุณ ไม่ใช่เสรีภาพในการนับถือศาสนา เพราะเสรีภาพในทุกคนมีเท่าเทียมกันอยู่แล้ว แต่วิธีการนับถือนั้นไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของรัฐธรรมนูญนะคะ นั่นหมายถึงว่าการจะมาเรียกร้องแต่งตัวตามหลักศาสนาอิสลามในโรงเรียนวัด มันเป็นเพียงกระบวนการหนึ่งของวิธีการปฏิบัตินับถือศาสนาเท่านั้น ที่รัฐธรรมนูญไม่ได้คุ้มครอง เข้าใจไหมคะ มุสลิมทั้งหลายเข้าใจไหมคะ คุณจะสวมฮิญาบเนี่ย การสวมฮิญาบมันเป็นกระบวนการในการนับถือ คุณจะแต่งกายตามหลักศาสนา มันเป็นกระบวนการในการนับถือของคุณ แต่ประเทศไทยรัฐธรรมนูญในประเทศไทยอนุญาตให้คุณนับถือศาสนา แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปบังคับภาครัฐทุกภาคส่วนให้ยอมรับวิธีการปฏิบัติของคุณ ข้อนี้รัฐธรรมนูญไม่คุ้มครองค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ